คำถามว่าใครจะสามารถรับบทฐานทัศน์กับลมหนาวได้บ้างอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามตีตัวแบบตีบทออกมาในแบบของผมอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดใช่ครับผม
ก็พอรู้นะคะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ในตำนานแฟนๆ คาดหวังเหลือเกินค่ะเหล่านักแสดงเดือนเกี้ยวเดือน Final Season ซึ่งถือเป็นส่วนต่อขยายของจักรวาล Two Moons The Ambassador ก็กดดันกันไม่น้อยนะคะ จึงพยายามสุดความสามารถค่ะเพื่อแสดงซีรีส์ออกมาให้ดีที่สุด โดยเรื่องนี้ 8 นักแสดงนำถือเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ ติดตามเดือนเกี้ยวเดือนกันตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะคะ แล้วก็รุ่นพี่จากซีซั่นก่อนก็แจ้งเกิดกันเป็นแถวเลย ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าวงการซีรีส์วายสามารถสร้างคนประดับวงการบันเทิง หลายคนฝันอยากต่อยอดจากงานนี้นะคะ อย่างเต้ยณัฐพงษ์สิงห์อ่อนค่ะ เขาพยายามใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทผลงาน คิดอยู่เสมอนะคะว่าการสร้างโปรไฟล์ในหน้า Instagram ส่วนตัวเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ส่วนไอเฟลคริสเฉินนะคะ คนนี้ก็พูดได้ 3 ภาษาไทยอังกฤษจีน ก็ดู feedback จากแฟนๆ เพื่อนำมาปรับปรุงตัวเองได้ค่ะ ด้านมาร์ควัชรพรหมมานะคะ ก็นำประสบการณ์การเป็นนักแสดงในจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ไปร่วมแข่งขันในรายการ Produce 101 มาสานต่อบนเส้นทางบันเทิงของตัวเองด้วยค่ะ
สำหรับคนที่ เหมือนเขาเรียกว่าตามความฝันใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมวงการซีรีส์วายของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับมัน ไปไกลมากเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ อยากจะให้ เพื่อนๆนักแสดงทุกคนหรือว่าเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเป็นช่วยกันเป็นแรงผลักดันครับให้ อุตสาหกรรมของพวกเราเนี่ยครับมันไปไกลกว่านี้แล้วก็อยากให้กำลังใจหลายๆคนครับที่อาจจะพลาดหรือว่ายังตามหาความฝันอยู่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
ก็ คือจริงๆผมจริงๆก็เรื่องนี้เรื่องแรกแล้วก็ซีรีส์ป่ะ ออกอีสานแล้วทีนี้ เพิ่งคุยอีสานกับแม่มาครับผมก็ ซีรีส์วายเรื่องแรกของแดนด้วยนะครับผมก็อยากจะ สนับสนุน LGBT ด้วยแล้วก็ คือผมลองเปิดโอกาสใหม่ๆลองอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็ enjoy กับงานมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกตอบโจทย์มากๆแล้วก็ ใครใครที่ อย่างที่พี่เต้ยบอกครับมีความฝันก็อยากจะให้แบบลุยให้เต็มที่เลยครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปยอมแพ้นะครับผม ก็ ไม่มีคำว่าสายครับหากเรายังมีลมหายใจอยู่ครับ
สำหรับทั้ง 8 หนุ่มรู้ดีนะคะว่าเส้นทางในวงการบันเทิงไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา การเก็บเกี่ยวประสบการณ์จึงเป็นเรื่องท้าทายนะคะ หากถามว่าคาดหวังยังไงกับอนาคตในวงการนี้ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือความฝันก็ต้องลุยกันให้ถึงที่สุดค่ะ